ปราจีนบุรี หนุ่มโรงงานดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งรับ หก ล้านเต็มๆ เศรษฐีใหม่ป้ายแดงหนุ่มโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์โชคดี ซื้อหวยรัฐบาลถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบรับ หก ล้าน นายจำลองรวมสันเทียอายุ สี่สิบ ปี บ้านเดิมอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ พนักงานโรงงานอาเซริกฮิตาชิโฮมแอพพลายแอนด์เซลประเทศไทยจำกัด ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี บ้านโคก ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรกบินทร์บุรี พร้อมลอตเตอรี่หมายเลข หกสามเก้าสองสามห้า ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนหนึ่งฉบับ มาขอลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรกบินทร์บุรีไว้เป็นหลักฐาน ภายหลังลงบันทึกประจำวันแล้ว นายจำลองหนุ่มโรงงานผู้โชคดีได้เปิดเผยว่า ครั้งแรกไม่รู้จะซื้อเลขอะไร จึงซื้อเลขปีเกิดของแฟนที่เพิ่งเลิกกัน จากร้านแถวหน้าตลาดเช้า หน้าหมู่บ้านแสนสุขหมู่ที่เก้า ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ไม่ได้ฝันหรือว่ามีลางสังหรณ์ใดๆทั้งสิ้น ส่วนเงินที่ได้นั้นก็จะนำไปฝากธนาคารไว้ก่อน แล้วนำบางส่วนไปใช้หนี้ แต่ยืนยันว่าจะยังคงทำงานที่เดิมต่อไป
เดียวอืม
ครับ
แล้วทำไมเราต้องถือซื้อเลขตัวนี้
คือพอดีซื้อวันพศเกิดแฟนนะครับ
อ๋อ
พศสามสิบห้า
อ๋อ ไปไปซื้อที่ไหน
ซื้อที่แถวหมู่บ้านครับ
อืมซื้อกี่ใบ
ซื้อใบเดียว
มันเป็นใบเดียวอ่ะ
มันมีอยู่ใบเดียว
ใบเดียวอืมแล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้
ครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ยังไม่คิดจะทำอะไรเลย
ได้ได้ข่าวว่าเพิ่งเลิกกับแฟนมาใช่ไหม
ใช่ เพิ่งเลิกกับแฟน
แล้วทำไมต้องซื้อ อายุเขาอ่ะ
ก็เลิกกับเขานี่แหละเลยไม่รู้จะซื้อ เลขอะไรก็เลยเอาพศเกิดเขา
อ๋อ
แล้วเลิกนานยังครับ
เลิกได้เป็นประมาณเดือนเดือนกว่า
เดือนเดียวแล้วตอนนี้เขาเขาเขารู้เขารู้ยังว่าเราถูกวันที่หนึ่ง
ๆน่าจะรู้แล้วมั้ง
รู้แล้วแต่เขาจะโทรติดกลับมาไหม
อะไรนะครับ
เขาได้โทรมาไหมติดต่อมาไหม
ถ้าเขากลับมา
ไม่ไม่ไม่
ถ้าเขากลับมาจะจะ
อืม
จะคืนดีกับมา
คืนดีไหมอะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตอนนี้
แล้วทำไมถึงเลิกอ่ะ
มีปัญหานิดหน่อย
อืมมี
ครับ
แต่งงานมากี่ปีแล้ว
ยังไม่ได้แต่งกันครับ
อ๋อยังไม่แต่ง
อยู่ด้วยกันไม่เฉย
ทำอยู่โรงงานเดียวกันไหม
ใช่ใช่
อ๋อเราเป็นคนที่ไหนคนกบินทร์หรือเปล่า
ผมอยู่เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์มาทำโรงงานกี่ปีแล้ว
ใช่ แปดปีแล้วครับ
แล้ววันนี้ก็วันนี้ก็จะมา
แปด มาลงบันทึกประจำวันมา
โรงงาน
แล้วเรายังจะทำงานอยู่ที่บริษัทหรือว่าจะออกไปทำธุรกิจอยู่ที่บ้าน
นิวส์ยี่สิบสี่
ทำทำอยู่ที่เดิม
ธนปกรณ์วิศมามิตรภาพข่าว
ยังทำอยู่ที่เดิม
วิราชทิพย์ศรี
ไม่ออก
รายงาน